สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับวันนี้มีรถ <coughs> กระบะแคป นะครับเป็นตัว 2.4 E Plus นะครับคันนี้นะต้องบอกเลยว่า หล่อๆนะครับเป็นสีขาว super white นะครับเป็นสีขาว super white นะครับเป็น 2.4 E Plus นะครับแต่ E Plus คันนี้ไม่ธรรมดานะ เป็น E Plus ที่เป็น 4 wheel นะครับคันนี้เป็น 2.4 E Plus 4 wheel ปี 2017 นะครับเลขไมล์ก็140,000นะครับราคา 579,000 บาทนะครับกับคันนี้นะครับกระบะแคปตัวสูงนะครับเป็น Smart Cab Prerunner นะครับ 4WD นะครับกระบะขับเคลื่อน 4 ล้อ นะครับตัว 2.4 E Plus คันนี้เป็นสีขาว super white สวยๆเลย นะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ นะครับก็ใครที่กำลังมองหานะครับรถ กระบะนะครับขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับสีขาว นะครับคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับรถเดิมๆนะครับรถเดิมๆราคา 579,000 บาทนะครับปี 17 แท้ตรงรุ่นนะครับ ทะเบียนนี้เลยนะครับ 4407 นะครับคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า ไฟหน้าจัดมาเต็ม นะครับ คันนี้ตัวกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมนะครับเป็นโครเมียมแบบ <coughs> แบบ 3 เส้นนะครับแล้วก็มีตัว คิ้วฝาโปร่งนะครับโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆ กระจังหน้า 3 เส้นเดิมๆนะครับตัวนี้เป็นหน้าปี 17 นะไอ้หน้าหล่อมันจะเริ่มปี 18 นะครับก็แต่ต้องบอกว่าคันนี้เป็นตัวขับ 4 และราคาถูกมากเลย 579 นะครับเป็นตัว Smart Cab Prerunner นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light มีให้หมด นะครับชุดกันชนหน้าสนิทเลยนะครับอย่างที่บอกรถบริษัทเพชรยนต์นะครับ สวยทุกคันนะครับการันตีด้วยคุณภาพ นะครับคันนี้ขับ 4 ใครที่กำลังมองหารถกระบะขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอน ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับเราได้นะครับเดี๋ยวต้องขอขยับภาพให้มันเล็กลงนิดนึง นะครับเพราะว่าจะได้เดินเข้าไปได้ นะครับคันนี้ก็เป็นล้อแม็กตรงรุ่นเลยนะครับเป็น 6 ก้าน 6 รูร้อย นะครับยางเป็นของดันลอปนะครับดอกทุ่มๆเลยนะครับ ยางใหม่ๆนะดอกนิ่มๆทุ่มๆเลย ชุดช่วงล่างเดิมๆนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันนี้เป็น 2.4 E Plus นะ ดูด้วยตาเปล่านี่คือกันชนนี่แบบ เนียนกิ๊บนะตรงเป๊ะ รถเดิมๆนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับสำหรับตัว E Plus คันนี้นะครับรถปี 17 เกียร์ manual นะครับเป็นเกียร์ manual 6 speed ราคา 579 นะครับกระจกครอบด้วยโครเมียมนะครับตรงปลายมีไฟเลี้ยวตรงนี้เป็นสีดำหูช้างก็เป็นสีดำนะครับต้องบอกว่ารถเดิมทั้งคัน นะครับ โลโก้ Hilux อยู่ครบ นะครับด้านล่างก็จะมีกาบบันไดมาให้นะเป็นสีดำ สวยๆเลยนะครับท่านผู้ชมดูแสงเงานะที่อย่างเงี้ยมันตกมา สวยงามมาก นะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ กระจกก็เป็นโตโยต้าแท้ทุกบาน นะครับ ในแคปก็เป็นกระจกโตโยต้า นะครับ รถสวยๆ บางๆนะครับ รถเดิมบางนะครับ ไม่ใช่เดิมบางนางบวชนะครับ ก็คือรถแบบสีเดิม สวยๆ เนียนๆ ด้านหลังก็เป็นดรัมเบรกนะครับ คันนี้เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ ต้องขออภัยนิดนึงนะครับพอดีโซนจอดรถมันแคบนิดนึง นะครับคัสซงคัสซีอะไรก็ดำปิดปีเลยนะ มีพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อย นะครับ จะเห็นได้ว่ารถไม่มีแดงๆเลยนะ รถแห้งๆเลยนะครับคันนี้นะ 2.4 E Plus นะครับ ไฟท้ายก็เดิมโรงงานนะครับ เป็นหลอดไส้ นะครับ ดวงแดงนะครับ แล้วก็มีหลอดส้ม แล้วก็ข้างล่างเป็นไฟถอย นะครับ กันชนก็เป็นสแตนเลสนะครับ แท้ๆเลยนะ เป็นสแตนเลสแข็งๆนะครับไร้ริ้วรอย ตัวนี้เป็นพลาสติกสีดำพลาสติกแข็ง นะครับกรอบป้ายเป็นเพชรยนต์แล้วนะครับ รถคันนี้ผ่านการ QC เรียบร้อย นะครับ มือเปิดโครเมียมนะครับ แล้วก็มีกล้องตัว E Plus มันจะมีกล้องมาด้วยนะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใต้ล่างนิดนึง นะครับล้อท่อยางอะไหล่อยู่ครบนะครับเพลาแหนบโช้คเดิมหมด นะครับ จะเห็นได้ว่าไม่มีสนิมเลย นะ <coughs> ครับรถใหม่มาก นะ ก็ถ้าเสียงผิดพลาดหรือพูดเพี้ยนก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เปิด YouTube มา 2 ช่องนะครับ ก็มีทั้งรถ PPV และรถกระบะ วันหนึ่งถ่ายคลิปประมาณ 4 คลิป นะครับ แล้วก็งานจิปาถะอีกแบบเยอะแยะไปหมดเลย นะ ก็พอมีเวลาว่างก็รีบมาถ่ายคลิปอัปเดตให้ชมนะครับ รถมันยังไม่เรียบร้อย100%นะครับแม็กไลเนอร์เดิมโตโยต้ามันยังมีแบบคราบฝุ่นคราบอะไรอยู่ นะครับ ฝาท้ายก็เดิมๆนะ ดูได้เลยนะครับ 579,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับรถกระบะบริษัทเพชรยนต์ นะครับ ลูกค้าทำอาชีพอะไรก็ออกได้นะครับ ค้าขายนะครับ ขายกล้วยทอด ขายขนมจีนนะครับ ขายน้ำปงน้ำปั่น ขายของตลาดนัดอย่างนี้ก็ออกได้ อาชีพเกษตรกรก็สามารถ จัดฟรีดาวน์ได้นะครับสำหรับตัวรถกระบะ นะสติกเกอร์เดี๋ยวเราติดให้นะครับ เพราะว่าเราเอาไปรถไปขัดสีมานะครับ มีสติกเกอร์สองฝั่ง มันจะเป็นสติกเกอร์คำว่า Prerunner นะครับ ด้านหลังกระจกก็มีไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะครับ เป็นสีแดงๆนะครับ กระจกก็เป็นโตโยต้า เดิมๆนะครับ เดี๋ยวสายเข้าเรามาชมกันต่อนะครับ ขออภัยนะครับพอดีเมื่อกี้สายเข้า นะกระจกก็โตโยต้าแท้นะครับ มีไล่ฝ้าเรียบร้อยนะครับ ฟิล์มคันนี้เราลอกออกหมดเลยนะ เพราะว่าฟิล์มตอนติดรถมามันเสื่อมนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้ก็เดี๋ยวติดฟิล์มติดกันสาดอะไรแถมไปให้เหมือนเดิม นะครับ รถสวยๆนะครับ Toyota Revo 2.4 E Plus นะครับ 4WD นะครับ ดูนะครับสะอาดขนาดไหนนะ ดูไม่มีสนิมเลยนะ บางโคนคัสทรงคัสซีนี่ดำปิดปี นะครับ ต้องบอกว่ารถ น่าใช้งานนะครับสำหรับตัวกระบะแคปคันนี้นะ กับบันไดไม่มีเบียดเลยนะครับดำๆเดิมๆนะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะ ถ้าใครแบบกำลังมองหาอยู่นะครับสำหรับรถกระบะที่เป็นตัว 4 wheel นะครับ คันนี้ตอบโจทย์นะ เป็น 4 wheel มี diff lock ด้วยนะครับสำหรับ Revo คันนี้ นะครับ แผงประตูก็เป็นสีดำเดิมๆนะครับ ตรงมือเปิดตรงมือจับเนี่ยก็เป็นผ้า นะครับ ก็ จริงๆก็ดีนะ มันไม่ค่อยร้อนนะ เป็นผ้านะความสะอาดง่าย กระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็ครอบด้วยสีดำมือเปิดโครเมียม นะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับสำหรับคันนี้แอร์แบ็กคู่หน้า <coughs> นะครับ เกียร์ manual 6 speed นะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็ตัวจอเนี่ยเป็นจอแบบ touch screen นะครับ คันนี้เป็น e พัทมันจะมีกล้องมาด้วยนะ มันจะมีกล้องโชว์ตรงนี้เวลาเราถอยหลัง มันจะมีกล้องตรงนี้เวลาเราถอยหลัง นะครับ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยจะเป็น manual นะครับ จะเป็น manual ตรงนี้ก็ปรับ ทิศทางปรับ way มัน อันนี้ปรับระดับความแรงของพัดลม อันนี้ปรับ temperature ก็คือความเย็น นะครับ ด้านล่างก็จะมี power outlet ให้ 2 ฝั่ง แล้วก็พร้อม USB นะครับ ส่วนปุ่มที่เป็นรูปล้อรถตรงนี้เป็นปุ่ม diff lock นะครับ เวลารถติดหล่มนะครับ ล้อหลัง ติดพร้อมกันอย่างเงี้ยเราก็สามารถกด diff lock นะฮะให้ล้อซ้ายขวามันทำงานอิสระนะครับ เราก็จะหลุดจากหล่มจากโคลนได้ นะครับ ถัดมาตรงนี้ก็เป็นปุ่มเข้าเกียร์ 4 นะครับ มี 2 high 4 high 4 low นะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นรถ Revo 2.4 E Plus ขับเคลื่อน 4 ล้อ นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับ ฝั่งซ้ายนะพวงมาลัยก็จะเป็นหนังเดิมๆนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ สวยๆนะคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ แคปเปิดได้ดูแลง่ายแน่นอนนะครับ เหมาะกับเอารถไปขน อะไรนะ ขนของขนอะไรขายอย่างเงี้ยพวกที่ใช้ต้องใช้เกียร์ four แบบอยู่บนดอยตาม เอาไปขนมะพร้าวขนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วรถเป็นเกียร์ four ก็ใช้งานง่ายแน่นอน นะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ ในแคปรถไม่มีโดนแน่นอนนะครับ รถบริษัทเพชรยนต์การันตีด้วยคุณภาพ นะครับ เปิดมานานกว่า 23 ปีนะครับ รถดีแน่นอนลูกค้าหาคันไหนนะครับ ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ที่เนสเพชรยนต์เลย 062 640 7776 นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์เลยนะครับก็คันนี้เป็น Revo นะครับ 2.4 E Plus 2.4 E Plus นะครับ แล้วก็เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะ ราคา 579,000 บาท นะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ชมนิดนึง นะครับ พอดีพี่เขาจะมาถ่ายรูปไฟแนนซ์แล้วก็ผมโบกมือไปไม่เห็น นะแต่ผมพาชมห้องเครื่องเลยแล้วกัน ไม่อยากให้คลิปมันตัดหลายรอบ นะครับ คลิปอาจจะสั้นนิดนึงนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้งานเร่งงานเยอะ นะครับ ผมก็พยายามหารถสวยๆนะครับ แล้วก็ ที่เป็นความต้องการของลูกค้าที่เป็นความต้องการของตลาดนะครับ มาถ่ายให้ชมกันนะครับคันนี้ก็เป็นห้องเครื่อง ของเจ้า Revo คันนี้นะครับทะเบียน 4407 นะครับ เป็นเครื่อง 2.4 บล็อกเดียวกับ Fortuner นะครับ เป็นตัว 2.4 E Plus ขับเคลื่อน 4 ล้อ เกียร์เขาก็จะลูกใหญ่นิดนึง นะครับ ฝาโปร่งเดิมๆนะครับ จุดอาร์คแล้วก็ตรงนี้ยังอยู่สติกเกอร์เดิมๆจากโรงงาน นะครับ รถสวยๆเลยคันนี้นะ ต้องบอกว่าใครที่กำลังมองหานะครับ น้องๆป้ายแดงเลยนะคันนี้ราคา 579 หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ตาตอกโตต้ายังอยู่ นะครับ ปั๊มลมปั๊ม ABS อยู่ครบ นะครับ catalytic อยู่ครบนะครับ ฝาวาล์วเนียนๆรถเดิมๆนะครับคันนี้นะ ต้องบอกเลยว่าใครหาคันนี้ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับเนี่ยรถเดิมๆนะจุดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบหมดเลยนะครับ ตาตอกตัว R ก็อยู่นะครับคานหน้าก็เดิมๆหม้อน้ำโตต้านะครับคันตรงคันหน้าส่องลงไปก็เนี่ยเดิมหมด เดิมหมดทุกจุดรถไม่มีชนนะครับ แบตเตอรี่ก็เป็นแบตน้ำนะครับ ลูกใหญ่ของยูซ่านะครับ โลโก้ตาตอกตัว L นะครับอันนี้น้ำปัดน้ำฝน นะครับ แก้มเดิมคานเดิมทุกจุดนะครับคันนี้ใครสนใจติดต่อที่ผมเนสเพชรยนต์นะครับ 0626407776 นะครับแผ่นพงแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบหมดเลย นะครับ หัวน็อตฝั่งขวาก็เดิมๆนะ <coughs> ผมต้องขออภัยนะครับที่ใช้เลนส์ที่มันเป็นเลนส์กว้างถ่ายรูป เพราะว่า <laughs> รถมันจอดใกล้กันถ้าเกิดใช้เลนส์ธรรมดามันจะเข้าไม่ถึง นะครับ ก็คันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ 2.4 e Plus ปี 2017 นะครับ ราคา 579,000 บาทนะครับ เป็นตัวสูงขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ มีดิฟล็อกนะครับ ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอน ใครหารุ่นนี้นะครับ ติดต่อ 0626407776 ครับ สวัสดีครับ